สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง PAJ 7 นะครับผม นะครับวันนี้นะฮะเราจะพามาดูวิธีการเช็คศัตรูนะครับบนบ้านบนชั้น2นะครับว่ามันเช็คยังไงแบบที่ไม่ต้องฟังเสียงนะทุกคนสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่าบางทีว่าผมฟังเสียงไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับเวลาศัตรูอยู่ชั้น2นี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนของบ้านนะครับก็เราก็มีวิธีการเช็คง่ายๆทุกคนแบบเช็คแบบไม่ต้องฟังเสียงก็สามารถรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงส่วนไหนบนบ้านบนชั้น2นะครับนี่ฮะ วิธีทำก็ไม่ยากทุกคนก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ทุกคนนะฮะใครยังไม่ได้กดถูกใจนะทุกคนฝากกดถูกใจให้สักนิดนึงนะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง PAJ7 นะครับฝากกดติดตามสักหน่อยนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูวิธีการทำดีกว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ศัตรูอยู่บนบ้านชั้น2เนาะก็ให้เราเข้ามาที่ใกล้ๆกระไดที่สุดนะครับทำการตัดสัญญาณทนตัดสัญญาณเน็ตออกได้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับพอตัดสัญญาณเสร็จเราก็วิ่งขึ้นไปข้างบนได้เลยทุกคนเพื่อไปดูศัตรูอยู่ตรงไหนนี่ครับนี่ศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่เราสามารถเดินได้แบบทั่วบ้านเลยนะทุกคนพอเนี่ยสำรวจเสร็จศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เราการต่อครับต่อสัญญาณเน็ตนะครับมันจะกระตุกสักนิดนึงนะครับตอนต่อเนี่ยครับ นี่ครับเนี่ยศัตรูนี้เราก็ทำการคิวศัตรูได้เลยทุกคนเราสามารถแบบตัดเน็ตแล้วก็เดินสำรวจได้รอบบ้านเลยนะครับแต่เวลาในการตัดมันจะนานไม่นานนะทุกคนถ้าตัดนานเกินไปมันจะเด้งไปหน้าล็อบบี้นะครับทุกคนก็ให้เราทำการยืนใกล้กระไดให้ใกล้กระไดที่สุดนะทุกคนมันจะได้ทำการแบบได้ไวขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคนใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้นะครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีนะครับ